สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถหกล้อ Hino รถห้างแท้ครับปี53 FC 9J ครับตัวนี้175แรงม้า รถห้างแท้ครับ ยางเรเดียน ผู้ใดสนใจครับ เป็นรถห้างนะครับตัวนี้ ป้ายเหลืองรับจ้างพร้อม เดี๋ยวพาชม ข้างใน สภาพประตูก็ประมาณนี้เลยครับ รถพร้อมใช้ครับ เครื่องดีเกียร์ดี เดี๋ยวได้ฟังเสียง โอ้รถวัยรุ่นครับ FC 9G มีเครื่องเสียงมีหม่องนอนพร้อมครับนี่ รถห้างแท้ครับ FC 9G ผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวจะมีรถ ลงให้เบิ่งเรื่อยๆ คัสซีถือว่างามเลยครับนี่ FC 9G รถห้างแท้ครับนี่ ยางเรเดียนข้างหน้ายังเต็มๆเลย คัสซีถือว่างามเลยครับ เป็นพื้นไม้ปูเหล็กเด้อครับ พื้นไม้ เป็นตรงไม้ครับตรงไม้ แต่ว่าปูเหล็ก คัสซีงามคัสซีงามครับ คัสซีสวยเลย ยางเรเดียนครับ Hino แท้ครับนี่ Hino แท้6น็อต ยาว5 เมตร 50ครับ ผู้ใดสนใจอยากไว้แลน ล่องแลนรับจ้างครับนี่ รถโอเคเลยครับ มีขอกพร้อม สภาพกับประมาณนี้เลยครับ พื้นเหล็ก คัสซี่เจียมๆเลยครับนี่คัสซี่บ่มีผุเด้อครับนี่ คัสซี่งามครับบ่มีผุ คัสซี่สวยบ่มีผุครับ ใครสนใจครับกิ่งกลางเข้ามาได้ คัสซี่งามเลยครับ เปิดราคาอยู่ที่550,000เด้อครับ 550,000ต่อรองได้ ยางเรเดียนครับ6เซนเลย นี่ครับเพลาฮีโน่แท้ เป็นรถหางแท้เลยครับ FC9J 175 แรงครับ คัสซี่งามเลย คัสซี่ถือว่าสวยเลยครับ ทะมีเนียม ยงหัวฟังเสียงมึง โอ้เสียงดีครับเสียงดี สภาพประตูครับ เล่มพร้อม ยกผู้เดียวได้วะ สภาพพร้อมใส่ครับพร้อมใส่ ผู้ใดสนใจครับ กิ้งก้างออกมาได้เลยครับ550,000ครับต่อรองได้ รถพร้อมใส่งาน แม่นบ่ เพราะนั้นหลุดล็อก โอ้ยอ่องตองเลยว่ะ หาสูบเลยเนาะ น้ำมันสิเบิดแล้ว โอ้ย นี่ครับบ่มีไอบ่มีควัน บ่ไอบ่ดัน เครื่องดีครับเครื่องดีเกียร์ดี โอ้ยน้ำมันสิเบิด เครื่องดีครับเครื่องดี FC9J ครับ175แรงม้ารถหางแท้ครับ การันตีครับ เครื่องดีเกียร์ดี คัสซีงาม นี่ครับเบิ่งเลยคัสซีเลย ตามนี้เลยครับ ดับไว้น้ำมันสิหมด <laughs> เดี๋ยวมันสิได้อยู่ มันอยู่ว่าได้ดอกรุ่นมื้อนี้ รุ่นมื้อนี้มันอยู่ว่าได้เด้อล่ะ มันเป็นไฟฟ้า นี่ครับผู้ใดสนใจครับ FC9J 175 แรงม้าครับรถพร้อมใส่ เครื่องดีเกียร์ดี ทะเบียน พร้อมโอนครับ ภาษี68เดือนไหน อ๋อนี่ ภาษีมีถุนา68ครับทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน ผู้ใดสนใจด่วนๆครับ55ต่อรองได้
ก่อนเก็บงานนั่น
ก่อนเก็บงานครับ เมื่อคืนแลนมาหอดบ้านเมื่อคืนครับแลนมาเป็นร้อย ขับมาเองเลยติ <laughs> นี่ครับยางดอกยางลึกๆเลย ดอกยางลึกๆครับ550,000ครับมาต่อรองได้ ก่อนเก็บงาน ก่อนเก็บงานครับ ท้าย ตามสภาพนี้เลยครับ ผู้ใดสนใจครับรถบ้านรถมือสองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับผม รถไถรถ6ล้อรถ10ล้อครับ เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆฝากกดติดตามนำครับผม พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ